สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกับผมอีกแล้วนะครับ ตีคนเดินป่านะครับสำหรับ EP นี้ก็เป็น EP ที่ 3 แล้วนะครับ วันนี้ผมจะพาไปชมบรรยากาศของน้ำตกปลายน้ำนะครับ ในตัวอำเภอพรหมคีรีจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ ก็มีความสนุกน่าตื่นเต้นยังไงก็เชิญรับชมได้เลยนะครับ นี่ก็เป็นการเตรียมของนะครับ สำหรับ การเดินทางครั้งนี้ผมก็ใช้รถมอเตอร์ไซค์นะครับ ก็ไปด้วยกัน 3 คันนะครับ 3 คน ระยะทางจาก ตัวเมืองไปยังอำเภอพรหมคีรีนะครับ ก็ประมาณ 20 กว่ากิโลนะครับ เมื่อถึงทางขึ้นก็จะเป็น ทางที่ว่าสามารถนำรถมอเตอร์ไซค์ขึ้นไม่ได้นะครับ ก็เป็นทางเลียบเขานะครับ ก็จะมีลักษณะที่สูงชันนะ ตรงนี้ก็จะเป็นจุดจอดรถนะครับ ก็ เมื่อขับขึ้นมาประมาณ 2 กิโลเมตรนะครับ บนทางเลียบเขาก็จะถึงจุดจอดรถนะครับ จากนั้นเราก็จะเดินเท้าขึ้นไปยัง จุด ตั้งที่พักนะครับ ก็ประมาณ 300 เมตรนะครับ จากจุดจอด ก็เดินไประยะหนึ่งนะครับ ก็ถึงที่ สามารถ ตั้งที่พักได้นะครับ แล้วก็บรรยากาศดีนะครับ ติดน้ำนะครับ จะเห็นน้ำตก ไหลลงมาตลอดนะครับ ตอนนี้ผมไปถึงนะครับก็ น้ำก็จะเป็น สีขุ่นนะครับ เนื่องจากน้ำป่ามันไหลนะครับ เพราะว่าฝนมันตกหนัก ก็เมื่อถึงที่พักแล้วก็ไม่ใช่อุปสรรคครับ ก็ ลงมือ สร้างที่พักกันครับ ก็ใช้นะครับ เปลนะครับการผูกเปลแล้วก็ฟลายชีทในการบังน้ำค้างแล้วก็น้ำฝนนะครับ ก็ใช้เวลากางกันอยู่ สักพักหนึ่งนะครับ ฝนตกนะครับ ไม้ก็จะเปียกนะครับเปียกไปหมดครับไม้แต่ด้านในมันใช้ได้นะครับ
เป็นอุปสรรคของการก่อไฟเลยแหละไอ้ความชื้นเนี่ย
ไม่มีการก่อไฟครับ ผ่าก่อน
เพราะว่ายังดีเราที่เราหา ไม้
ผ่าครับผ่า
ข้างในมันแห้งอยู่ นอกมันเปียกแต่ก็ใช้ได้
ด้านในมันจะแห้งนะครับ เมื่อผ่าออกมาแล้วนะครับ ความชื้นของไม้มันจะน้อยนะครับเห็นไหมไม้มันจะแห้ง
แต่ว่าถ้าเกิดว่า ฉุกเฉินจริงๆถ้าไม่มีจริงก็ ไม้ดิบเลย
ไม้สด ไม้สดก็ใช้ได้นะครับ
ไม้ดิบไปเลยไม้สดเลย
ไม้สดเลยสับจากต้น ของมันเลยนะครับ
แต่ว่า ต้องทำให้เล็กที่สุด ทำให้มันบางๆไง เก็บ ต่อไป ไป ไปจริงนะ
ตัวนี้ครับเป็นเทคนิคนะครับ การก่อไฟในป่านะครับ ในสภาพภูมิในสภาพอากาศที่ ฝนตกนะครับ หรือว่าไม้มันชื้นนะครับ ก็ใช้วิธีนี้นะครับ เดี๋ยวให้ดูอีกทีหนึ่งหลังจากกองไฟติดนะครับ กองไฟก็ติดแล้วนะครับ ต่อไปก็จะเป็นการปรุงอาหารนะครับ ที่เตรียมไปนะครับ ก็จะมีการ ย่างหมูนะครับ ซี่โครงหมูครับ
เอาละ พริกไทยดำนะครับ
สเต็กกลางป่าครับ
เรามีแค่เกลือนะ พอ เฮ้ยต้องหอมแล้ว สีไม่น่าหักแบบนี้เลย
ควันขึ้นนะครับ กองไฟครับ
ได้เหมือนกัน
ควันขึ้นครับโอ้โหน่ากินนะครับ มันเยิ้มๆมันเยิ้มๆ นี่ก็เป็นบรรยากาศนะครับ ยามค่ำคืนนะครับ หลังพระอาทิตย์ตก ก็ เป็นการปรุงอาหารเสร็จแล้วนะครับ ก็นั่งรับประทานกันนะครับก็ได้บรรยากาศไปอีกแบบนะครับ กินข้าวนอกบ้านนะครับ วันหนึ่ง ก็ยังมองเห็น น้ำตกนะครับเดี๋ยวฟ้าเริ่มจะมืดแล้วครับรูปภาพนะครับ หลังจาก รับประทานอาหารเสร็จนะครับ ก็ ใช้เวลาไปสักพักหนึ่งนะครับ ตอนนี้ก็มองดูนาฬิกา4 ทุ่มนะครับผมก็เข้าที่พักนะครับ ที่ได้สร้างไว้นะครับ ก็คือการผูกเปลนะครับ ก็นอนริมน้ำครับได้ยินเสียงน้ำไหลตลอดครับ ก็มี ไฟฉายคาดหัวนะครับ ก็ให้ความสว่างนะครับ ก็ สำหรับคืนนี้ก็ เป็นคืนที่ดีอีกคืนหนึ่งนะครับ นอนนอกบ้าน อ๋อนี่ก็เป็นบรรยากาศ ยามเช้านะครับ หลังจากผมนอนไปประมาณ 7 ชั่วโมงนะครับ ก็ น้ำก็จะใสแล้วนะครับ ต่างจากตอนแรกที่มาถึงนะครับ บรรยากาศก็ดีมากครับสดชื่นมากยามเช้า นี่ก็เป็นภาพบรรยากาศนะครับที่ได้ นำมาฝากกับท่านผู้ชมนะครับสำหรับคลิปนี้ หาก ชอบก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจกับช่องผมด้วยนะครับ เพื่อจะได้มีกำลังใจในการ ทำคลิปต่อๆไปนะครับ ขอบคุณครับ